วันนี้จะเป็นการรีวิวสกินใหม่ของ Riktor เป็นสกิน Valor Pass ซีซั่นที่ 54 ก็เป็นการเติม ในหลายรอบหลายปีแล้วกัน ก็ผมก็หมดไปราคาที่ 399 บาท ของเพื่อนเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมหมดไปที่ 399 บาท ก็เป็นการเติมให้กับสกินให้กับลูกรักหน่อย เพราะเห็นว่าสวย สวยเหมือนกัน เป็นดูสีทองดูเท่ดี แก่ๆ มีทองมีรวยมีเงินอะไรเงี้ย ก็เจ้าเดิมชนกับฟอร์เรนครับ ก็ดึงสเต็ปด้วยการ เชิงซื้อนกก่อนเพราะว่า แบบถ้านกเกิดเนี่ยผมก็จะตีนกเพื่อดึงฟอร์เรนมาเพราะว่าฟอร์เรนอะ อัพ skill 1หรืออัพ skill 2มาก็สู้เราตอนนี้ไม่ได้นะ เราจะค่อนข้างได้เปรียบกว่า แต่ว่าถ้าฟอร์เรนเวล2เมื่อไหร่เราก็ค่อนข้างสู้ยากแล้ว แต่เราก็เลี้ยงไปก่อนครับเลี้ยงดาบ ถ้าอันเน้นชัวร์ เลี้ยงเป็นดาบน้ำไปก่อนครับเพราะว่า skill ยาวกว่า โยกหลบดอกได้เป็นหนึ่งที ตายครับอย่างนี้รอดยาก ก็คือเป็นการต่อเล็กๆน้อยๆครับ ก็ไม่เป็นไรฟอร์เรนรู้สึกว่าช่วงแรกสู้เราไม่ได้แล้วก็มันก็ไม่ค่อยออกมาแล้วก็ไปเติมเลนอีกแล้วกัน มาที่มังกรครับเสียมังกรแต่เราก็ได้ kill มา2 kill เสียเพื่อนไป1คนไม่เป็นไรครับฟอร์เรนเติมมาช้าไปหน่อยครับ อันนี้อเลสเตอร์ล็อกไปแล้วนั่นก็ค่อนข้างแบบถ้าผมไปก็ไร้ประโยชน์เหมือนกัน เข้าไปแค่แบบทำให้เขาปั่นป่วนเฉยๆมีตัวหลุดครับโอ้โหฟิกนี่ฟอร์เรนยังอยู่ครับ แล้วก็ ulti อเลสเตอร์ยังไม่มาก็เลยไม่กล้าเล่นต่อ กลับเข้าเลยครับสู้ฟอร์เรนเดิมฟอร์เรนเลือดเหลือประมาณ 65% ถึง 70% ครับ ต่อไปก่อนไม่กลัวนะครับเพราะว่า ไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหนเพราะว่าเรา kill ไปแล้ว เรา kill ไปตั้ง3ตัวแล้วก็โซโล่ฟอร์เรนได้1ตัว อันนี้ฟอร์เรนก็มั่นใจเหมือนกัน อันนี้ผมทำอะไรไม่รู้ทำไมมันงัดไม่ขึ้น <laughs> จริงๆถ้างัดโดนเนี่ยโอกาสที่เราได้ kill สูงมากเลย ฟอร์เรนเปิด ulti ตัวเราไร้ค่าครับเราต้องให้ ulti มันหมดก่อน อย่างน้อยก็งัดแล้วก็ทำจังหวะได้ งัดคนครับพร้อมนก เรียบร้อยครับเลี่ยง วิธีชนเลนกับ ชัวร์ๆที่สุดก็คือชนกับฟอร์เรนที่สุด ก็คือชัวร์ๆนั่นก็คือดาบน้ำนี่แหละ อันนี้เพื่อนเราแบบค่อนข้างที่จะเล่นสูงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขามั่นใจในตัวผมขนาดนั้น จริงๆเราก็ เราเป็น ถ้าเราอยากเล่นจริงๆเราต้องรู้จัก damage เพื่อนแล้วก็ตัวละครที่เพื่อนเล่นด้วยนะแบบเฮ้ย ตัวเราแบบเป็นตัวที่แบบเรา damage ไม่แรงนะอะไรเงี้ยเราไม่ควรเล่นใกล้ป้อมหรืออะไรเงี้ยเหมือนจังหวะเมื่อกี้เลยครับเห็นไหมครับผมไม่สามารถแบบ ปิด ฟอร์เรนได้ในทีเดียว ก็ทำให้เพื่อนเราตายไปฟรีๆเลย เพราะว่าต่อให้ผมทำอะไรมันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าตัวเรามันไม่ได้แรงขนาดนั้น ยังไม่กลับบ้านนะ รอดัก ไอเตะ รอยากครับอย่างงี้งัดเต็ม2ดอก ก็สำหรับที่ผม ออก item จะเป็น ออกเป็น damage มากกว่านะใน rank ที่ยังไม่สูงเท่าไหร่ยัง rank ต่ำๆอยู่ เห็นเพื่อนเราไถสวยครับ แต่ damage เราหายไปไหนไม่รู้สงสัยเราโดนไม่เต็มนะเมื่อกี้ ไอดันดอร์โดนไม่เต็ม เลือดเราค่อนข้างน้อยแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจกัน ค่อนข้างรุนนะตอนนี้ไม่รู้จะเอาใครไม่รู้จะเอาสกัดหรือว่าจะเอาไฮยาเตะ นะครับ โอกาสตายสูงอะ โอเคครับเพื่อนช่วยทัน แต่เพื่อนก็โอกาสตายเหมือนกันเพราะว่าล็อกสกัดไปแล้ว แล้วเราช่วยไปเราก็ตายนะครับเพราะว่ามันล้าง สถานะเรางัดช่วยเพื่อนไม่ได้อยู่ดี เราเข้าไปเหมือนเราไปเพิ่มเลือดให้มันเลย ก็ข้อแตกต่างระหว่าง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Riktor damage กับ Riktor tank เนี่ย ถ้าจะเอาชัวร์ๆเนี่ยเล่น Riktor tank ดีกว่า ถ้าเป็น offlane นะแต่ว่าถ้าเป็น roam เนี่ยก็คงเป็น แทงอยู่แล้วล่ะแต่นี้เป็น offlane แต่ว่าผมที่ชอบเล่นสาย damage เพราะว่า ช่วงคอนต้นเนี่ยยังถือถึง supreme เนี่ยยังพอเล่นได้อยู่ สาย damage นะ แต่ว่าพอสูงกว่านั้นแล้วหรือว่าแบบอยากชนะชัวร์ๆแบบอยากให้แบบ teamfight เก่งๆอะไรเงี้ย ออกเป็น Riktor tank ดีกว่า tank กึ่ง damage ก็ได้ แต่ไม่ควรแบบ damage ล้วนเพราะชุดเดียวหายเพราะว่าจุดอ่อนของ Riktor ที่ผมเจอมากที่สุดก็คือ late game เนี่ย เราไม่เก่งเลย late game การขึ้นบ้านเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดอ่อนของ Riktor ที่สุดแล้วล่ะ ที่ผมเจอมา แล้วก็จุดอ่อนอีกนึงก็คือการเคลียร์ creep ด้วย ก็คือถ้าเราไม่เกิดเนี่ยทำให้เราจนเข้าไปเรื่อยเลยนะเพราะว่าเป็นตัวเราเป็นตัวที่แบบ ไม่ถนัดในการไม่ใช่สายเก็บ object ใช่ๆไม่ คือแบบเป็นการตีฟาร์มตีอะไรเนี่ยตีนกเคลียร์ creep เนี่ยถือว่าช้าแต่เราก็ปิดข้อด้อยนี้ด้วยการเติมเลนไป ก็มีข้อดีข้อเสียกันไป พอเราเติมเกมไปเนี่ย เราก็ทำให้เพื่อนเราได้เปรียบ แต่เราก็เสีย creep ไปเหมือนกัน เพราะว่า เป็นตัวที่ใช้เวลาเคลียร์ creep แบบนานมาก Riktor นะ ถ้าเป็น ที่ผมบอกว่าการออกรับออก Riktor ออกแท้งเนี่ย ออกแท้งแล้วแบบ โอกาสชนะชัวร์ๆเพราะว่า มันขึ้นบ้านเนี่ย แล้วมันเล่นดาบดิน แล้วเราออกแท้งด้วยทำให้มันถึกเข้าไปด้วย ถึกเข้าไปใหญ่ แล้วเป็นตัวที่มี damage อยู่แล้ว อาจจะแบบ damage มาช้าหน่อย แต่ว่าก็ทำให้ถ้าเราถึงแผงหลังเนี่ย ถึง mage หรือว่าล้วงถึง carry เนี่ย เจ็บเลยนะ ก็คือ carry ยืนไม่ได้เลยครับ มียิ่งมี skill 2อ่ะ กันไปอีก ถึกอีก ดาบดินก็ถึกไปอีกอะไรเงี้ย มันก็ทำให้แบบ เราขึ้นบ้านได้ง่าย แต่พอเป็นสาย damage ปุ๊บเราจะขึ้นบ้าน เอาโดนเวโอกิ้งยิง2นัด เลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างนี้ ข้อแตกต่างระหว่างที่ผมบอกว่าชัวร์กับไม่ชัวร์ จะเล่น Riktor ออก damage หรือออกแทงอะไรเงี้ย เรางัดหายก็จริง แต่ว่าพอเราอยู่หน้าบ้านเขาอ่ะเขากอดป้อมอ่ะเราจะไม่มีพุ่มไงเราไม่มีพุ่มเล่นตรงนั้น แล้ว อยู่ตรงนั้นมีแค่ดาบดิน ดาบน้ำก็มี พุ่งไม่ถึงเลยทำอะไรไม่ได้เลย ต้องรอให้เขาออกมา แล้วก็หรือว่าให้เพื่อนไปเปิดก่อน มีแค่นั้นเลย Riktor ก็คือเป็นตัวที่ต้นเกมกลางเกมค่อนข้างโอเค แต่ว่า late game เนี่ยถ้าเป็นสาย damage เนี่ยเริ่มไม่ work แล้ว เห็นไหมเพื่อนจะสังเกตดูแค่เนี้ย
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
คือแบบเราก็แรงนะ แต่ ทำอะไรไม่ได้เลยโอเคก็ตามนั้นก็ชนะไปครับ แต่ก็ บอกเพื่อนรีบจบไม่งั้นเราก็ช้าเข้าสู่เกมที่2ชนฟอร์เรนเหมือนเดิม เทพเจ้าแห่ง offlane ราชาแห่ง offlane สู้กันไปครับ ก็คงใช้ step เดิม แต่นี้เราอยู่ offlane เราอยู่ฝั่งบน ก็คงไม่ใช้ step ล่อนก ใช้ creep นี่แหละล่อเลย นี่ครับ เราการจังหวะฟอร์เรนที่มันพุ่งออกมาเนี่ย วิธีสู้นะ มันจะงัดดอกที่3ของมันอะถ้าเราไม่งัดดอกที่3เราก็งัด ให้มันโดน creep ก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยเราโดน creep เราใช้ skill ได้2ครั้งไง ถ้าเรางัดไม่โดนอะไรเลยเนี่ย ไม่โดนอะไรเลยกลายเป็นเราที่โดนลำตายแทนนะอะไรเงี้ย อย่างน้อยแบบ อ่ะเรากะงัด creep พร้อมคนไปด้วยอะเราทำยังไงให้มันแบบ งัด creep แล้วโดนคนด้วยอะไรเงี้ยคุ้มคูณ2เลย อย่างน้อยก็โดน creep ก็ได้อะหรือว่าโดนคนอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งโอกาสที่เราจะโดนโซโล่เนี่ยน้อยลง เลี้ยงดาบไปก่อนครับรอฟอร์เรนยังไม่เห็นฟอร์เรนครับ นี่ เห็นฟอร์เรนละ อันนี้ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเราอยู่ดาบพุ่มเนาะ ไม่ทันละ ถ้าเราเลี้ยงดาบดีกว่านี้เราอาจจะได้ kill นะ จบครับอย่างนี้ คุณพลาดแล้วล่ะไอ้หนอนี่ ไอ้หนอ ครับเจอกับลอเรียว รอมันสไลด์ก่อนครับ ค่อยสู้เนาะผมจะสู้ด้วยดาบน้ำแล้วกัน เพราะว่า skill 2ผมมีซีซี งัดไปก่อนครับ ให้มันเลือดน้อยจริงๆก่อน ปุ๊บพอกลิ้งปุ๊บเปิด skill 2สะบัดเห็นไหมเราทำซีซีได้รอกลิ้งก่อนครับ รอกลิ้งกลิ้งรอบนึง โอเคอย่างนี้ เดี้ยงครับคาบ่อได้เลยคาป้อมมาไม่ใช่คาบ่อ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องรีบนะเราก็ต้อง damage ลอเรียวก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เราก็ยังพอสู้ได้อยู่ แล้วมันไม่มีซีซีขัด skill 2แล้วด้วยทำให้เราสู้ง่ายขึ้นเราเรียวไม่ใช่ว่าเราจะกลัวตลอดไป ประสบการณ์ที่ทำให้เราเก่งนะ <laughs> ตัวเราหนึ่งหนึ่งไม่สู้ลอเรียวอยู่แล้วล่ะแต่พอเรามีประสบการณ์เราพอรู้ว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยกับฟอร์เรนสู้กับหลายๆตัวอะไรเงี้ย โอเคครับปล่อยให้เพื่อนจัดการ ส่วนเรายืนคุมมากเพราะว่าเราโบกแล้ว skill หมดแล้ว เลือดน้อยนะแต่ว่า skill เราค่อนข้าง cooldown นานมาก รอขึ้นบ้านนะฟอร์เรนน่าจะโอ้โหเลือดนี้คิดหนักนะครับ แล้วเราถ้าเราไม่ชัวร์จริงๆหรือว่าเราไม่ชัวร์เพื่อนเนี่ยพูดง่ายๆคือเราถ้าเราไม่มั่นใจเพื่อนเราก็อย่าไปเล่นนะเพื่อนทิ้งอะ ผมเจอบ่อยประเภทเพื่อนทิ้งอะไม่งั้นมีเพื่อนทิ้งกับเพื่อนเข้าไปก่อนอะ จริงๆเราต้องควรต้องรู้กันอะไรเงี้ย มาครับเติมล่าง ลวงเทลครับ อย่างนี้เสีย flicker โดยใช่เหตุเลยจริงๆเราควรล้วงได้โดยที่แบบเราไม่เสียเลือดขนาดนี้แต่อันนี้ผมเล่นพลาดเองขอโทษด้วยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนเราเท skill ใส่อันเลนหมดเลย โบเลยครับนี้เราจะ ทั้งบูบารอนทั้งฟอร์เรน โอ้โหอันนี้สวยอะสวยมาก แต่มันสวยกว่า โคตรเสียดายเลยช็อตนี้ผมทำอะไรไม่ได้จริงมาไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นอาการที่ผมพูดเลย ก็คือ ขาด damage ขาด damage ขาดด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจเพื่อนด้วยก็คือรีบอ่ะ อันนี้คือผมห่วงฟ้า มาเอาฟ้าเฉยแหละ ผมคิดเลยผมคิดไว้แล้วว่าฟอร์เรนตัวนี้ค่อนข้างแบบ ไม่ จะ ถามว่าไม่ค่อยเป็นได้ไหมก็ ใช้คำนี้ได้อยู่ อันนี้กลัวเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่อยู่ก็เลยไม่กล้างัดต่อถ้าเรางัดอีกดอกนึงมีโอกาสที่เราโดนแน่ทั้ง อันเลนไล่หวดด้วยถ้าฟอร์เรนไม่ตายอีก โดนอีก โอกาสรอดยากครับ เราต้องคำนวณ damage ด้วยก่อนที่เราจะเข้า fight เงี้ย รอดครับ เราใช้ skill 2ให้ถูกจังหวะ ถ้าเราใช้ skill 2ถูกจังหวะเนี่ย เราก็อเลนก็แทบจะดูดเลือดไม่ขึ้นเลย ในอันนี้เข้าไปด้วยความมั่นใจดาบบินครับ เพราะ damage เราแรงฮะ อันนี้เราโดนแบบอเลนฟันฟรีไปเวอร์ อันนี้พยายามอย่าให้มันยืนฟันฟรีนะ อันนี้ ต่อให้ผมเปิด skill 2ทันผมก็ตายดี โบบารอน โบบารอนค่อนข้างเกิดแล้ว แล้วก็ทีมเราค่อนข้างเล่นแปลกๆเหมือนกัน ผมก็ค่อนข้างสู้ไม่ได้แล้ว ผมคิดแล้วว่าผมต้องเอาโบบารอนให้ได้ โบบารอนเขารู้นะว่าเราอยู่อย่างนี้ แต่เขาคิดว่าเขาเกิดแต่จริงๆเราก็ นี่คือ สุดยอดแห่ง Riktor damage ครับ โบบารอนแทบไม่ได้เล่น ถ้าเป็นสายแท้งเนี่ยเราอาจจะสู้มันไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจบอกเลย มั่นใจกับเอ้ย โอ้โหโอเคครับ ยังสู้ได้อยู่นะ skill 2มาทัน โอเคครับก็เคลียร์ creep ทำเลนกันไป ผมเห็นโบบารอนมาแล้ว ถ้าไม่มี ulti เนี่ยค่อนข้างยากนะแต่ผมคิดว่า damage ผมพอ ต่อให้เขาเปิด ulti ก็ได้ก็หายดีครับ เพราะว่า skill เรามัน true damage เนาะ ulti เราครบ5ครั้งก็เป็นการสลายเกราะการสร้างความเสียหายจริงเนาะ ไม่ใช่สลายเกราะเขาเรียกไง ตีทะลุเกราะ มาอีกแล้วครับรอบนี้ ค่อนข้างเกิดเนาะเพื่อนจะสังเกตว่าแต่พอมันดูดเลือดได้2คนเนี่ย กลายเป็นอ้อยเนี่ย โดน damage เต็มๆเลยทั้งๆที่ เราก็โดนบ้างไม่โดนบ้างเพราะเรามี skill 2กันช่วยอะไร ครับเดินอ้อมหลังครับ เปิด skill 2ครับ ปึ๊บ ดูดเลือดไม่ขึ้นครับถ้าเราเปิด skill 2ตราบใดที่ damage เป็น0เลือดมันก็จะเป็น0เหมือนกันให้เพื่อนคิดอย่างนี้ บางทีแบบเอ้ยทำไมไปยืนอยู่ใกล้จังแต่เรามี skill 2ไงเราเป็นอมตะมันก็ดูดเลือดเราไม่ขึ้นครับ บางทีการตัดเลือดก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป อันนี้เราผมแบบโฟกัสไม่อยู่ครับแต่ก็ ยังได้อยู่ ตอดอย่างแต่จังหวะนี้ผมจะสวนแต่ ไม่โดนเลยครับเรียบร้อย <laughs> เขินไปดอกหนึ่งโอเค ถือว่าไม่เห็นแล้ว step เดิมฮะไอ้นี่ไม่รอด ไม่ต้องถึงมือเลยครับยัง ulti ไม่ครบเลยนะ ulti ไม่ครบ5แตกเลยหายแล้ว นี่เราหัวร้อนกันบ้างเลยเอ้ยแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายซะแล้วอะไร อันนี้สู้ได้นะแต่ต้อง damage ต้องโถมไวๆนี้ผมกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคจริงๆเราควรตายนะแต่เทลเลือกที่จะ flick หนี ครับ สู้ยากครับ โดนเต็มๆอย่างนี้ โอเค ไอ้ skill 2มาไวเนี่ย ไม่ใช่เป็น skill 2มาไวยังไงอะเปิดไม่ทัน โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบดูการเล่นหรือการรีวิว skin ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Black Paladin ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ